ดูไม่รู้เลยนะว่าอันไหนเป็น ป๊าป๊าจะไปจ่ายตังค์แล้ว
มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดราชการค่ะพี่น้องค่ะ เป็นวันระลึกนะคะสำหรับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องติดรถพ่อบ้านมาชมบรรยากาศสองข้างทางค่ะ เขาบอกว่าบ่อยากให้เสียเงินหลายแค่มาติดรถซื่อๆเด้อว่าซั่นสิอดได้บ่พี่น้อง มามื้อนี้ก็สิไปร้านเครื่องไฟฟ้าเนาะ ร้านนี้ก็สิบ่ได้ซื้อหยังดอกคิดว่า เพราะว่าบ่มีแนวมักบ่มีต้นหมอกต้นไม้พี่น้อง มาร้านวัสดุบ่ได้สนใจปานใด <laughs> สองข้างทางกำลังงามพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิมีใบสีเหลืองสีทองประปรายค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็กำลังอดอบอุ่นอยู่ ก็สิอุ่นๆเย็นๆพอเป็นหวัดดีๆนี่ล่ะพี่น้อง อีกจักหน่อยก็แม่นว่าบ่มีใบแล้วต้นไม้พี่น้อง เออ ต้นไม้ใบก็สิร่วงก็สิเหลือแค่ความว่างเปล่าและเหงาหงอยเด้บัดนี้ อืม ตอนนี้ก็มาร้านคำมาจ้ะพี่น้องก็บ่ได้ถ่ายหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าคนมันหลาย บางร้านเขาก็ติดห้ามถ่ายรูปหั้นเด้ เออ ข้างหน้าก็เริ่มตกแต่งสำหรับวันคริสต์มาสแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เริ่มมีให้เห็นให้เบิ่งแล้วค่ะ คนก็เริ่มซื้อของจับจ่ายใช้ซื้อของไว้นะคะ ใกล้วันคริสต์มาสมาของเบิดเด้พี่น้อง ฝรั่งนี่มักซื้อกระจุกกระจิกดีแรง ฉันย่างมาหม้องนี้นะ พี่พ่อบ้านสิมาเอาน้ำยาไว้สำหรับฉีดกระจกยามหิมะมันลงยามน้ำแข็งมันเกาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาเบิ่งอาหารนกอาหาร อันนี้ล่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเลี้ยงนกหลังบ้านเพิ่นว่าเออนกธรรมชาติอยากให้อาหารมันเพิ่นว่าอืม ก็แล้วแต่ฉันเลยว่าจั่งซี้ <laughs> ฉันบ่อยากให้มันมาดอกฉันขี้คร้านทำความสะอาดขี้นกเนาะเออ อันนี้ก็สิมารอพ่อบ้านเนาะพ่อบ้านไปเอาไม้สิไปต่อเติมโซฟาคือเก่าหั้นล่ะโซฟาบ่ทันได้แล้วตัวหนึ่งเนาะ อันนี้ฉันก็มาเบิ่งโซนครัวพี่น้อง โซนอั่นซิงก์โซนครัวนี่แพงแพงเดะถ้าสำเร็จนี่พี่น้องนี่ เนี่ยครัวน้อยน้อยนี่บ่แม่นธรรมดาเดะ นี่ น้อยน้อยกะทัดรัดสำหรับ เป็นคอนโดเป็นหยังซี้ห้องน้อยน้อยบ้านน้อยน้อยมีครัวมุมเล็กเล็กเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นถูกถูกเดะ เนี่ยสามพันแปดกว่าเลยเกือบสามพันเก้าพี่น้อง มินิมัมอันนี้ก็เปิดออกมาจั่งซี้ก็ไว้สำหรับใส่เครื่องเทศหมุนซุกเข้าซุกออกได้พู้นน่ะเด็กน้อยออนซอนหลาย ออนซอนครัวงามเพิ่นว่าโอ๊ยเรียบเรียบง่ายง่าย เออ เทคโนโลยีไม่ต้องบัดนี้นางบอกว่าโอ๊ยนี่พากันมาเลือก อั่น พื้นโต๊ะพื้นครัวเดะพี่น้อง อันนี้มันเป็นเคลือบเนาะ พากันบอกว่าเป็นเป็นไม้ว่าซั้นเออเถียงกันที่แน่ๆเขาเป็นพลาสติกเคลือบเนาะ ฉันมาถูกใจอันนี้พี่น้อง ฮีตเตอร์ทำความร้อนนี่โอ๊ย อั่นไฟลุกวืบวืบนี่ มันสิเสียบปลั๊กแบบเสียบปลั๊กเดะทุกคน มันก็สิส่งไออุ่นมาให้เราเนาะ อันนี้ก็เป็นประดับซื่อซื่อเนาะ นี่หลายแบบคักพี่น้อง สามสี่ร้อยห้าร้อยเป็นพันขึ้นแบบฮีตเตอร์แบบนี้ อันนี้แบบเติมไอ้เชื้อเพลิงแบบใส่ไม้เข้าไปเดะ ลูกเลยบอกว่านี่อันเหมาะกับแม่นี่รุ่นคลาสสิกว่าซั้น <laughs> ฉันบ่เอาแล้ว <laughs> คลาสสิกแบบนี้งามก็บ่งามคือผู้เฒ่านี่เนาะ เออ บัดนี้ฉันก็สิมาเบิ่งโซนคริสต์มาสเด้ ฉันกั้นใจไว้แล้วว่าฉันสิบ่ซื้อ ฉันบอกเจ้าของไว้แล้วร้านนี้ฉันสิบ่หยิบหยังจักอย่าง ฉันก็บ่หยิบอีหลีเดะ <laughs> แต่ร้านที่สองบ่แน่พี่น้องอาจสิได้หยิบอยู่ <laughs> ร้านนี้บ่ค่อยปานใดจ้ะ นี่ นี่คริสต์มาส เอ่อ สำเร็จก็เริ่มมาขายแล้วพี่น้อง คริสต์มาสแท้ คริสต์มาสปลอมนะ อันนี้ระโยงระเยง อันนี้เป็นร้านไฟฟ้านี่สิบ่หลายปานใดเดะ ถ้าไปร้านไอ้สำหรับตกแต่งบ้านภายในนี่ โอ๊ย หลายอย่าง เบิ่งบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง ฉันชอบอันนี้ที่สุดเลย เป็นโมเดลน้อยๆตั้งเทิงโต๊ะสวยๆค่ะพี่น้อง มีหลายแบบให้เลือกเลยนี่ อันนี้แฮ่งมักค่ะพี่น้องยืนจ้องอยู่จนฝรั่งยืนท่าเหลียวเบิ่งฉัน เอ้ย งามอลังการ ร้านนี้ก็บ่ได้เสียตังค่ะมา